ค่าถ่ายเอกสาร7แผ่น420บาท ถามว่าแพงไหม ถามว่าทำอะไรได้หรือเปล่า วันนี้ครับมาดูรายละเอียดกันดีกว่า อันนี้นะครับเป็นเอกสารเงื่อนไขของการให้บริการทางร้าน เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังก่อนว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้าง แล้วผมจะตั้งข้อสังเกต กรุณาอ่านก่อนใช้บริการ ถ่ายเอกสารแผ่นละ 5 บาท ปริ้นงานใน thumb drive แฟลชไดรฟ์ handy drive ขาวดำใบละ 15 บาท เกิน 10 แผ่น แผ่นละ 10 บาท เกิน 20 แผ่นขึ้นไปใบละ 8 บาท ปริ้นงานในอีเมล ไลน์ Facebook ขาวดำใบละ 25 บาท บวก 40 ต่อแผ่น แต่ถ้าเกิน 10 แผ่น แผ่นละ 20 บาท บวกค่าบริการ 40 ต่อครั้ง กรณีปรับแต่งหรือแก้ไขตามงานขึ้นอยู่กับสกุลงาน สแกน สีบวกส่งอีเมล หรือเซฟลง thumb drive 90 บาทต่อแผ่น เกิน 10 ใบ ใบละ 50 บาท แฮชแท็ก ถ้ากรณีที่ลูกค้าใช้บริการเสร็จทางร้านถือว่าลูกค้าได้อ่านและยินยอมให้ใช้บริการ ขออภัยและยินยอมใช้บริการ ประโยคสำคัญอยู่ด้านล่างครับ ปกติแล้วนะครับ คนทำมาค้าขายทำธุรกิจตรงไปตรงมาต้องบอกชัดเลยว่าของราคาเท่านั้นเท่านี้ ไม่ต้องมาตั้งเงื่อนไขว่าถ้าลูกค้าใช้บริการเสร็จแล้วทางร้าน ถือว่าลูกค้าได้อ่านและยินยอมใช้บริการ ไอ้แบบเนี้ยมันจะไปเจอในกลุ่มของผมใช้คำหนึ่งเลยได้เลยนะ กลุ่มที่ทำการค้าไม่ปกติ จะมีการทำตัวเล็กไว้ว่าฉันคิดราคานี้ ฉันทำตัวเล็กไว้ ต้องยอมรับเงื่อนไข 1 2 3 4 อย่างนี้ เพื่อให้ลูกค้าอ่านไม่เจอ ทีนี้ครับ ถ่ายเอกสาร 7 ใบ 420 บาท เมื่อวานนี้สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค เข้าไปตรวจสอบไปกับกระทรวงพาณิชย์จังหวัดนนทบุรีเลย ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อยากจะรู้ว่า เฮ้ย สคบ คุณมายุ่งอะไร กระทรวงพาณิชย์คุณมายุ่งอะไรอย่างแรกก่อนนะครับ ถามว่าเอาเปรียบผู้บริโภคไหม โอ้แน่นอนครับ ถ้าเป็นผม ผมคิดว่านี่คือการเอาเปรียบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างต้องดูว่าการเอาเปรียบตัวเนี้ยมันผิดกฎหมายไหม สคบจะมาลงโทษคดีอาญาอะไรวะ ทีนี้มาดูสินค้าราคาแพงเกินกฎหมายกำหนดไหม ต้องมาดูพรบควบคุมราคาสินค้าและบริการ พรบฉบับเดียวกันกับที่กระทรวงพาณิชย์ใช้ในการควบคุมราคาหน้ากากอนามัยนั่นแหละครับ ทีนี้เงื่อนไขของพรบควบคุมสินค้าและบริการของกระทรวงพาณิชย์ของกรมการค้าภายในเขากำหนดเอาไว้อย่างนี้ครับ ต้องมีการประกาศอยู่ในรายชื่อที่กระทรวงพาณิชย์ คณะกรรมการควบคุมสินค้าประกาศออกมาก่อน ถ้าประกาศออกมาแล้ว การใช้บริการเกินกว่าราคาที่กระทรวงพาณิชย์ประกาศถึงจะเป็นความผิดมีโทษจำคุกไม่เกิน7 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทอันนี้คือกฎหมายที่กระทรวงพาณิชย์ถืออยู่แต่เงื่อนไขคือกระทรวงพาณิชย์ต้องประกาศก่อนแต่ผมไปตรวจสอบดูก็ไม่พบว่ากระทรวงพาณิชย์เคยประกาศว่าราคาการถ่ายเอกสารจะต้องราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับ เอาละทีนี้มาดูซิว่า พอลงไปตรวจสอบแล้วไปดูประเด็นไหนได้บ้างผมคิดว่าที่เมื่อวานกระทรวงพาณิชย์ไปดูก็คือมีการติดป้ายราคาสินค้าไหมเพราะการให้บริการหรือการขายสินค้าทุกประเภทกระทรวงพาณิชย์ย้ำเลยว่าต้องขึ้นป้ายแสดงราคาสินค้าทุกกรณีถ้าไม่ขึ้นป้ายมีความผิดทางกฎหมายตามพรบควบคุมราคาสินค้าและบริการ แต่ผมดูแล้วราคาป้ายก็มีก็ไอ้ป้ายที่ผมอ่านให้คุณผู้ชมฟังเมื่อสักครู่นี่แหละ ป้ายก็มีนะก็แค่ไม่ชัดเท่านั้นเองทำไมเหรอ เอาละครับ เราเป็นผู้บริโภคเราก็คงทำได้แค่ว่าถ้าถามว่าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะป้องกันตัวเองได้ยังไงถ้าเป็นผมนะ กูไม่จ่ายตังค์เดินออกเลย กูไม่จ่ายตังค์บอกเลยกูไม่จ่ายตังค์ แล้วกูไม่จ่ายตังค์ด้วยมีปัญหาอะไรไปแจ้งความมาเลยเพราะแจ้งไม่ได้เหมือนกัน หัวหมอต้องเจอหัวหมอครับไม่รู้จะทำไงเหมือนกันก็ไม่ผิดกฎหมายนี่เมื่ออ้างไม่ผิดกฎหมายงั้นกูก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยกูก็ไม่จ่ายแล้ววะ7แผ่น420บาทแพงกว่ากรรมกรทำงาน1วันอีกนะครับแม่อยากเป็นเจ้าของร้านถ่ายเอกสารจริงๆนาทีนี้ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กับกดแชร์ออกไปนะครับวันนี้ทนายคู่ใจทนายรณรงค์แก้วเพชรลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ